ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา
ค่ะ ต่อมามาดูความคืบหน้าของน้องกันยากันหน่อยนะคะ ก็ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะ ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวนะคะ ก็ได้มีการรายงานนะคะ ผลการปฏิบัติงานกรณีลูกช้างป่าพลัดหลงหรือว่าน้องกันยานะคะ ก็เมื่อวานนี้ค่ะน้องก็ดื่มนมนะคะ ทั้งหมด แปด ครั้งนะคะจำนวน
จำเสียงได้บ่นี่
เจ็ดจุดสี่ลิตรด้วยกันนะคะ
บ่พ้อกันโดนนี่
มีการนอนทั้งหมดนะคะ
ม
เฉลี่ยต่อครั้งเนี่ยประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ รวมทั้งหมด หก ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็มีการเช็ดตัวทำความสะอาดนะคะ
กันยาจ้ากันผู้ย่างกันย่าง เป็นยังไง
มีการเลเซอร์แผลบริเวณโหนกแก้มให้น้องด้วยนะคะ มีการเช็ดทำความสะอาดบริเวณรอบตัวด้วยน้ำอุ่นให้น้องด้วย น้องก็มีการขับถ่ายดีนะคะ
อืม
แล้วก็มีการกระตุ้นการขับถ่ายให้น้องด้วยนะคะ เสริมในเรื่องของวิตามินซี เกลือแร่ แคลเซียม แล้วก็โปรไบโอติกส์ด้วยนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยของน้องตอนนี้นะคะ อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ก็มีการเก็บตัวอย่างเลือดนะคะ นำตรวจที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ ก็มีการตรวจร่างกายของน้องนะคะ อย่าง อย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมานะคะ ก็มีการซักซ้อมน้องกันยาด้วยนะคะ ลูกช้างป่าของเราในการขึ้นรถยนต์นะคะ เคลื่อนย้ายสัตว์ป่าเพื่ออะไร เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ สำหรับการเคลื่อนย้ายน้องนะคะ ซึ่งก็จะมีการเคลื่อนย้ายน้องไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องแบบว่ามีความพร้อมนะคะ ก็จะไปทันทีนะคะเพื่อที่จะไป
จ้ากันผู้ย่างกันย่าง
ไปอยู่กับแม่รับนะคะ ที่จะช่วยให้นมนะคะ ให้นมกับลูกช้างนะ ให้กับน้องกันยาได้นะคะ น้องก็จะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็มีหลายคนเนาะ ก็มาให้กำลังใจน้องกันมากยิ่งขึ้นอีกนะคะ แล้วก็อยากให้น้องเนี่ยแข็งแรงไวๆนะคะ แล้วก็จะได้ จะได้เดินทางนะคะ ไปอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ จะไปเป็นสาวเชียงใหม่แล้วนะ น้องกันยาของเราค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นขวัญใจบึงกาฬนะครับน้องกันยาเนาะจะได้เป็นสาวเชียงใหม่แล้วนะครับแต่ว่ารอสภาพร่างกายเขาแข็งแรงอีกสักหน่อยนะครับก็จะมีการส่งไปอยู่ที่เชียงใหม่นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องไปส่งเชียงใหม่นะไม่คืนเข้าโขลงเพราะว่าคือตอนนี้เขายังไม่แน่ใจว่าโขลงของน้องเนี่ยที่อยู่ภูวัวเนี่ยเป็นโขลงไหนแล้วก็อยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่แน่ใจว่าโขลงเนี่ยเอาน้องมาปล่อยหรือเปล่าเนื่องจากว่าตัวน้องเองไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมันเป็นการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คัดสรรโดยธรรมชาติหรือเปล่านี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ย อ่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดเนาะที่ทำให้น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็คือให้น้องไปมีแม่นะคอยเลี้ยงดูเนาะมีสังคมแบบช้างนะครับให้ให้แม่ช้างเนี่ยได้มีการสอนเขานะครับเขาก็จะได้มีความเป็นช้างหน่อยเนาะอันนี้ก็คือแบบ
จักอันผู้ย่างกันย่าง
อืม
ถึงแม้เขาจะติดกับคนแต่ว่าพี่เลี้ยงก็ไม่สามารถจะสอนได้ทุกอย่างเนาะก็ต้องให้ให้แม่ช้างสอนให้นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนะฮะในวันนี้ที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนั้นแนวเล่นมากลมๆน่ะ
เออนักเรียน เออเพิ่งเห็นนะเนี่ยวันเนี้ย
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา